สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของแบรนด์รถยนต์ใบพัดสีฟ้ากันดีกว่า นั่นก็คือ BMW นั่นเองครับ เรียกได้ว่าถ้าใครเป็นคอซิ่งของ BM เนี่ยก็คงจะรู้จักและคุ้นชินกับสาย M เหลือเกินครับ ซึ่งก็คือตัวซิ่งตัวแรงของ BM เนี่ยไม่ว่าจะเป็น M2 นะครับผม M3 M4 M5 ครับ ซึ่งเรียกได้ว่า M5 เนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักสุดเลยนะครับผมแบบว่าชัดเจนที่สุดอะรถบ้านแบบซิ่ง รถบ้านแบบ supercar นั่นเอง ซึ่งสายซิ่ง BM อะก็จะแบบโอ้ยชอบ M อวย M กันเหลือเกินนะครับ แต่ล่าสุดนี้เองเนี่ย BM นะครับผมก็เป็นอีกแบรนด์รถยนต์หนึ่งละกันนะครับที่ต้องหันหน้าและมุ่งหน้าเข้าสู่การผันตัวเอง การผันแบรนด์ให้เข้าสู่ยุคแห่งรถไฟฟ้าที่จะมาถึงในอนาคตนั่นเอง โดยปกติเนี่ยแบรนด์อื่นๆเนี่ยนะครับผมเขาก็จะแยกกันอย่างชัดเจนเลยถูกไหมไอสายรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ล้ำๆนู่นนี่นั่นมาหมดเลยอย่าง Audi เองก็เห็นได้ชัดนะครับผมอย่าง RS เนี่ยก็ซิ่งไปเลยถูกไหมแต่แบบว่าพอมันเป็นแบบ e-tron เนี่ยดีไซน์อ่ะมันเปลี่ยนกันอย่างชัดเจนเลย หรืออย่างแบรนด์อื่นๆที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับผม Porsche อย่างเงี้ย Taycan เองอ่ะก็แยกจาก 911 หรือว่าแยกจากตัวของ Panamera ออกมาอย่างชัดเจน แต่ BM เนี่ยได้ลองสิ่งที่แบรนด์อื่นเนี่ยไม่ได้ทำนะครับผมนั่นก็คือการเปิดลายใหม่ขึ้นมาครับ ก็คือ i นั่นแหละลาย i ของเขาอะคือรถไฟฟ้าถูกไหม i เนี่ยหมายถึง innovation ซึ่งแน่นอนละปกติแล้วอย่างที่เราคุ้นชินกัน i3 กับ i8 เนี่ยโอ้โห รูปลักษณ์มันก็ futuristic รูปลักษณ์มันแบบว่าล้ำมากๆอะถูกไหมแต่รุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานี้เองนะครับผม BMW i4 นะครับเอามาเทียบเคียงกับ M4 เลยนั่นเอง ซึ่ง i4 เองเนี่ยนะครับผมกลับมีรูปลักษณ์ที่เหมือนกับซีรีส์ 4 เลยนั่นเอง คือผมคิดว่า BM น่าจะลองอะไรใหม่ๆนะครับผมคิดว่าคนใช้รถไฟฟ้าส่วนหนึ่งอ่ะก็ยังอยากได้รูปลักษณ์หน้าตาของรถแบบเดิมๆอยู่ครับ BM ก็เลยทำมาตอบโจทย์ตรงนี้ เพราะในตอนนี้ไม่มีแบรนด์ไหนเลย ถ้าเราจะซื้อรถที่เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับแล้วจะมีรูปลักษณ์เหมือนเดิม มันจะกลายเป็นรูปลักษณ์แบบล้ำๆไม่หมดเลยครับซึ่ง i4 เองอ่ะจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ ถามว่ารูปลักษณ์นะครับผมเปลี่ยนจากซีรีส์ 4 ธรรมดาเยอะไหมขอบอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับผมอาจจะมีเพิ่มความสัญลักษณ์นิดๆหน่อยๆมาเช่นแถบสีฟ้าอะไรแบบนี้ที่พอจะบอกว่าอ๋อรถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะแต่โดยรวมเนี่ยคิดว่ามากกว่า 80% ในภายนอกเนี่ยดูเหมือนซีรีส์ 4 เหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมและสิ่งที่ได้มานอกจากนั้นเองเนี่ยก็คือขุมกำลังที่แรงโคตรๆนะครับคือเรียกได้ว่าแรงไม่แพ้ M4 เลย ถ้าพูดกันในรุ่นท็อปของ BMW i4 เนี่ยแรงกว่า M4 ด้วยซ้ำไปครับโดยจะมี 2 รุ่นหลักๆนะครับผมรุ่นแรกก็คือ i4 eDrive 40 นะครับผมให้กำลังถึง 340 แรงม้า 0 ถึง 100 กิโลเมตรใน 5.7 วินาทีนะครับผมเรียกได้ว่าแรงพอแล้วนะ แค่นี้ก็เหยียบในเมืองแบบโคตรมันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นตัวแรงอีกซึ่งแรงกว่า M4 ครับผมนั่นก็คือ i4 eDrive 50 นั่นเองครับ แรงถึง 544 แรงม้า0ถึง100 ภายใน 3.9 วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากเอา i4 ตัว 50 เนี่ยไปเทียบกับ M4 เนี่ยก็คงต้องเทียบกับ M4 Competition เลยนะครับผมโดย M4 Competition น่ะถามว่าแรงกว่าไหมก็ยังแรงน้อยกว่าด้วยซ้ำไปครับ M4 Competition เนี่ยให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 510 แรงม้านะครับในมุมของแรงม้าเนี่ยตัวรถไฟฟ้าชนะอยู่แล้วนะครับและสิ่งที่กินขาดไปกว่าเดิมอีกเนี่ยนะครับผมก็คือแรงบิดนั่นเองครับตัว M4 Competition เนี่ยอยู่ที่ 650 นิวตันเมตรแต่ตัวรถไฟฟ้า i4 eDrive 50 เนี่ยอยู่ที่ 795 นิวตันเมตรเลย แต่สิ่งที่มันเท่าๆกันเนี่ยก็คือ0ถึง100นะครับผม 3.9 วิเท่ากัน แต่เรียกได้ว่าแม้ว่าจะเวลาเท่ากันเนี่ยนะครับผมแต่ความรู้สึกอาจจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับเพราะว่าถ้าเป็น M4 ธรรมดาด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์สันดาปแบบเดิมอ่ะมันจะเหยียบไปปุ๊บมันต้องรอเครื่องจุดระเบิดก่อนไงแล้วมันค่อยพุ่งไปครับแต่ถ้าในกรณีของรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือเหยียบปุ๊บมาเลยนะครับผมก็จะให้ feel ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับถามว่าแรงต่างกันเยอะไหมเอาจริงๆผมว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปนะเจอกับ M4 Competition อ่ะพอๆกันนะครับผมไม่ได้ต่างกันมากแต่ feeling กันต่างกันเยอะนะครับก็แล้วแต่คนจะชอบแล้วกันแต่ผมคิดว่าก็คงมีกลุ่มลูกค้าในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยเพราะแบบว่าถ้ารถมันล้ำเกินอ่ะมันจะดูแบบเอ้ยเราอาจจะไม่ชินเราอาจจะไม่ชินตาอยากได้รถแบบรูปลักษณ์เดิมๆมาครับ BM ก็ทำมาตอบโจทย์ตรงนี้ให้และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลเบื้องต้นของ BMW i4 นั่นเองนะครับรถไฟฟ้าที่ทำหน้าตาเหมือนรถธรรมดามาเจาะตลาดใหม่ก็ต้องรอดูกันว่าจะได้รับเสียงตอบรับดีขนาดไหนนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Drive World นะครับ